Hello what's up guys อยู่กับผม ที เอ็กซ์ Bonball นะฮะวันนี้อยู่กับเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น tier สองที่น้องๆถามกันมาเยอะว่าพี่บอลครับช่วยจัด rank เรือบรรทุกเครื่องบินให้หน่อยเดี๋ยวผมจะจัดให้ทีละ tier นะแล้วก็เอาเอา tier เด็กใหม่ก่อนเพราะว่าเด็กใหม่บางคนตัดสินใจเลือกซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ถูกเพราะว่าราคาเรือเนี่ยมันสูงขึ้นมากนะครับงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆง่ายๆเดี๋ยวพี่บอลอธิบายให้ฟังว่าแต่ละลำมันดีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับมาเริ่มกันก่อนเลยที่ uss Nimitz นะครับ ซี เอ็น หกสิบแปดนั่นเองของอเมริกานั่นเองสัญชาติอเมริกาเรือลำนี้นะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินจู่โจมที่แบบผมมองว่ามันเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเฟี้ยวเลยนะตอนแรกที่ผมเล่นนะฮะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วพอเราพอผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเราเพิ่งทราบว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันเล่นง่ายครับมันเล่นง่ายมันเหมาะกับมือใหม่มากเพราะมันเล่นง่ายนะไม่ต้องใช้ skill play เยอะแต่แต่ช้าแต่เรามาดูอาวุธกันก่อนเนี่ยฮะว่าของมันดีจริงหรือเปล่าหรือว่าหลอกดาว <laughs> เครื่องบินที่ให้มานะครับก็เป็นเครื่องบินจู่โจมหนึ่งลำนะครับเครื่องบินรบหนึ่งลำนะครับแล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งชุดนะครับปืนอัตโนมัติอันนี้ดีที่สุดแล้วในเกมเพราะมีปืนอัตโนมัติสี่กระบอกเลยนะแล้วก็ เอ เอ ทั้งหมดเจ็ดป้อมแยกแยกแยกชุดนะฮะสามป้อมชุดหนึ่งสี่ สี่ป้อมชุดหนึ่งก็ถามว่าเฟี้ยวไหมเฟี้ยวส่วนความแข็งแกร่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อย ความเร็วที่ สิบสองจุดหก ความคล่องตัวอยู่ ห้าจุดสองเรดาร์ สิบสอง กิโล โซน่า สองจุดสอง แหล่งข้อมูลหรือว่าแหล่งเติมอาวุธเนี่ย สามร้อยหกสิบ นะฮะตรงนี้ เพราะฉะนั้นถามผมว่าอันไหนลำนี้มันดียังไงนะครับ ผมก็ตอบได้เลยว่ามันดีที่ว่ามันมี auto gun มันปล่อยฟาร์มได้เฉยๆนะฮะ auto gun ก็ช่วยผลิต damage ระหว่างเครื่องบินเราไปโจมตี เพราะฉะนั้นเครื่องบินจู่โจมสำคัญที่สุดคือเล่น Nimitz ห้ามเรือห้ามเครื่องบินแตกเด็ดขาดถ้าแตกปุ๊บคุณเป็นง่อยเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามเครื่องบินจู่โจมแตกเด็ดขาดนะครับ อ่ะมาสรุปข้อดีข้อเสียครับลำนี้เล่นง่าย easy ครับ เล่นง่าย เลือดเยอะ ความเร็วปานกลาง ความคล่องตัวปานกลางนะ แล้วก็โซน่าให้มาทำไมไม่รู้เยอะ เติมอาวุธเยอะครับ มี auto gun มี เอ เอ เจ็ดป้อม ถือว่าคุ้มค่าแก่การซื้อ แต่มันจะเป็นง่อยเมื่อเครื่องบินแตกแล้วนะฮะ ราคาลำนี้อยู่ที่ สี่แสน เฮ้ย สี่ล้านเจ็ดแสนนะครับ โอ้ใช้ได้เลยใช่ไหมฮะ ลำต่อมา Admiral Kuznetsov นะครับนะ Admiral Kuznetsov เป็นเรือชั้นคีรอฟหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่หรอกมั้ง เป็นเรือสัญชาติรัสเซียนั่นเอง Kuznetsov นะครับ ถูกสร้างออกมาไม่แน่ใจว่าลำหนึ่งสองลำนะฮะ หรือว่าสามลำนะ ที่ประจำการอยู่นะครับ ก็เอาหลักๆเลยความความรู้ผมไม่ค่อยแน่นเนาะ แต่ก็โอเค เอาเป็นว่ารีวิวของเรือก่อนแล้วกัน อาวุธของเรือลำนี้มีจรวด missile ด้านหน้าหนึ่งชุดนะครับ ปืนยิงระเบิดท้ายเรือสองป้อม ก็ไว้สกัดตอร์ปิโดได้นะ เครื่องบินจู่โจมนะครับ ให้มาหนึ่งชุดนะ แล้วก็เครื่องบินขับไล่ให้มาอีกหนึ่งชุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลำนี้จะมีอาวุธจู่โจมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้นะฮะสามแล้วนะ ต่อมาเป็นเฮลิคอปเตอร์อีกหนึ่งชุดครับ เป็นสี่นะ และ เอ เอ อีกแปดป้อมแบบไม่แยกป้อมนะฮะ เพราะฉะนั้นการทำงานเมื่อศัตรูบินผ่านเนี่ย เอ เอ อันนี้จะกันได้ดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่การบินของศัตรูนะฮะถ้าบินโฉบมาเลยก็อาจจะกันไม่ดี แต่ถ้าบินแบบช้าๆต้อยๆอะไรอย่างเงี้ยตายบอกเลย เอ เอ แปดป้อมเอาตาย ความแข็งแกร่งลำนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ด จ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย นะ ความเร็วอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง น็อตช้ามากนะครับ ความคล่องตัว ห้าจุดสอง เรดาร์ เก้าจุดสอง โอตาบอดแน่ๆ โซน่า หนึ่งจุดสี่ เติมอาวุธ สามร้อย ก็ได้อยู่ ถ้าเครื่องบินรบมันไม่มาเติมบ่อยๆ ก็โอเคได้อยู่ครับ งั้นสรุปข้อดีข้อเสียของลำนี้มี missile ให้เล่นน่ะ เออ เป็นเรือดอลลาร์ที่มี missile ให้เล่นนะครับ กดเดินเรือหนึ่งเกียร์ แล้วก็โจมตีศัตรูน่าจะเฟี้ยวอยู่ ปืนระเบิด สองกระบอกนะ ไว้สกัดเรือใต้น้ำได้หรือว่าตอร์ปิโดได้ เครื่องบินจู่โจมก็โอเคเป็นปกติทั่วไป เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำก็โอเคปกติไป แต่ให้ เอ มาแปดป้อมก็เยอะนะถือว่าเยอะใช้ได้ต้องเลือก เอ เอ ที่ดีในการเคลียร์ศัตรูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเรือลำนี้นะครับ ถ้าให้เล่นจะเลือกเล่นไหมก็ยังเล่นอยู่ครับ แต่อาจจะไม่ได้ติดมือนะ เพราะว่าผมมองว่าลำนี้เนี่ยมันอืด มันเล่นไม่สนุกนะฮะ อาจจะเล่นไม่สนุกก็ได้นะครับ ข้อดีคืออาวุธมันเยอะจริง ข้อเสียคือมันอืดครับ ไม่สามารถเคลื่อนตัวหนีศัตรูได้ยังไงก็โดนโจมตี เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้านิ่ง เป็นเป้าซ้อม เป็นกระสอบทรายนะสำหรับราคาคูเนซอฟอยู่ที่ สี่ ล้านนะครับ สี่ ล้านดอลลาร์ วัยรุ่นรัสเซียคงชอบนะฮะ ต่อมาเป็น ซี เอ็น Type ศูนย์เจ็ดห้า ครับผม โอ้ ซี เอ็น Type ศูนย์เจ็ดห้า มาจริงๆด้วยนะฮะ สำหรับ ซี เอ็น Type ศูนย์เจ็ดห้า นั้นนะครับ ของที่ให้มาเป็น missile หนึ่ง burst ยิงจากท้ายเรือ ปืนใหญ่ สอง กระบอกยิงจากด้านข้างเรือท้ายเรือนะฮะ เครื่องบินจู่โจมหนึ่งนะ แล้วก็เป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เนี่ยอีก สาม ชุด เอ เอ เจ็ด ป้อมแยกกันนะครับ ก็โอเคอยู่ถ้าแยกกันอย่างนี้น่าจะคุมการป้องกันได้ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าเรือลำนี้มันมีข้อดียังไง อาวุธเยอะมาก หก อย่างอ่ะ เออ เฮลิคอปเตอร์ สาม เครื่องบิน หนึ่ง ปืนระเบิด สอง แล้วก็จรวด หนึ่ง เอาว่าเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยรวมกัน หกเจ็ด อย่างเลยนะ เออ ดีนะฮะ แล้วมาดูความแข็งแกร่งกันครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ความเร็ว สิบหกจุดสี่ น็อตเร็วมาก คล่องตัว หกจุดสี่ เรดาร์ แปดจุดแปด ตาบอดนะ ถ้าอย่างเงี้ยตาบอด ระยะของโซน่า สองจุดสอง ใช้ได้ครับ แหล่งข้อมูล สองร้อยสี่ ก็เพียงพอแต่การรบแล้วนะฮะ เรือลำนี้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะ เรือบรรทุกเครื่องบิน เรือยกพลขึ้นบก เป็นเรือขนาดเล็ก เพราะว่ามันใช้บรรทุกฮออย่างเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าได้เล่นลำนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะติดใจก็ได้นะฮะ ติดใจตรงที่ว่า <laughs> มันอาจจะบางไง อาจจะบาง อาจจะคล่องตัว อาจจะเร็ว ต้องใช้ skill play เยอะนะครับ ใครเล่นลำนี้ เอาเป็นว่าถ้าเราอยากได้ลำนี้ ข้อดีของมันคือมี missile มีระเบิด มีเครื่องบินจู่โจม มีฮอให้เล่น สำหรับ tier สอง ที่จะขึ้น tier สาม ถ้ามีฮอลำนี้คุณต้องมีเงินนะ เพราะว่าต้องซื้อฮอ ถ้าใช้ฮอเดิมก็ได้ครับ ฮอเดิมฮอจีนก็แรงอยู่ แต่บางทีมันเบื่อไง อยากเปลี่ยนฮอใช่ไหมล่ะ ผมรู้ ก็สรุปกันไปเรียบร้อย มาดูราคาเจ้า ซี เอ็น Type ศูนย์เจ็ดห้า นะห้าล้านสองแสนนะครับ ห้าล้านสองแสนดอลลาร์ วัยรุ่นอเมริกา วัยรุ่นจีน วัยรุ่นรัสเซียคงจะชอบลำนี้เพราะว่ามันเร็วที่สุดใน tier สองเนาะ ไปกันต่อครับ มาถึงเรือบรรทุกเครื่องบินมณฑลซานตงของจีนเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นเรือที่ได้แม่แบบมาจากอ่ายูเครนนะครับ ยูเครนได้อิสรภาพจากการเป็นประเทศแล้วก็ขายแม่แบบนะฮะซานตงให้กับจีนเพื่อไปผลิตเป็นคาสิโนลอยฟ้าแต่ที่ไหนได้จีนเอามาผลิตเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน เขาว่าอย่างนั้นนะเอวิกินะฮะ โอเค ต้นแบบมาจากคูเนซอฟนะฮะนะต้นแบบมาจาก อาร์ เอฟ Admiral Kuznetsov สำหรับลำนี้มันก็เลยดูเหมือนกับคูเนซอฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดูดิ เหมือนปะเหมือนแทบหมดนะฮะต้นแบบแบบเดียวกันพิมพ์เขียวเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือซานตรง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ เนี่ยก็เป็นลำที่สองนะที่เกิดจากคูเนซอฟนั่นเองเป็นแม่พิมพ์คูเนซอฟลำแรกชื่อหลินหนิงนะเหลียงเหลียวหนิงหรืออะไรเนี่ยแหละนะประมาณนี้นะครับโอเคไปดูอาวุธกันครับก็เครื่องบินเครื่องยิงระเบิดสองป้อมเพียงพอต่อซานตรงแล้วแล้วก็เครื่องบินจู่โจมหนึ่งเครื่องบินขับไล่หนึ่งเฮลิคอปเตอร์หนึ่งแล้วก็ เอ เอ ทั้งหมดแปดป้อมหนึ่งชุดสองป้อมหนึ่งชุดนะครับเรือนี้ไม่มีอะไรมากครับก็คือเน้นป้องกันตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็จู่โจมใครจะเล่นซานตรงก็ต้องทำใจหน่อยนะครับว่าเรือเป็นเรือลำใหญ่มากความแข็งแกร่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย ความเร็ว สิบห้าจุดสอง น็อตเป็นเรือที่เดินเรือได้เร็วคล่องตัว หกจุดห้า เลี้ยวได้ง่ายเรดาร์เหมือนจะตาบอดแล้ว แปดจุดแปด แล้วก็โซน่า สองจุดสอง เติมอาวุธสามร้อยไม่น่าให้เติมอาวุธสามร้อยนะฮะความยาวกับเท่านิมิตเลยสำหรับลำนี้นะฮะศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่อยู่ที่ สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับราคาเพิ่มขึ้นไปเยอะเลยสำหรับเด็กใหม่เนาะใครจะเอาลำนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปข้อดีคือป้องกันตัวเองได้ดีนะฮะสิบป้อม เอ เอ แล้วก็ปืนยิงระเบิดส่วนที่เหลือก็ธรรมดาทั่วไปครับเพราะฉะนั้นลำนี้อาจจะอยู่ในแรงปานกลางนะครับลำต่อมานะครับ เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth โอ้ลำนี้สุดยอดเลยครับ เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth เนี่ยเป็นเรือที่ผมมองว่ามันสุดยอดตรงนี้ว่าเอาอาวุธมันเยอะครับงั้นไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเครื่องบินจู่โจมให้มาหนึ่ง หนึ่งชุดนะครับนะแล้วก็เป็นโดรนนะฮะโดรนให้มาอีกหนึ่งชุดนะครับเล่นดีๆโดรนยิงแรงมากนะครับใน tier สอง แล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งชุดนะโอริคอนปืนอัตโนมัติให้ปืนอัตโนมัติมาอีกสองกระบอกและปืนอัตโนมัติด้านหน้าเรืออีกหนึ่งกระบอกเท่ากับว่าให้ปืนอัตโนมัติมาทั้งหมดสามกระบอก เอ เอ ให้มาสาม สามกระบอกนะครับแยกเป็นสองกระบอกหนึ่งแล้วก็หนึ่งกระบอกอีกหนึ่งชุดอาวุธที่ให้มาก็สามารถฆ่าคนได้แบบอำมหิตแล้วนะสำหรับ Queen Elizabeth ส่วนความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงครับให้ เอ เอ มาน้อยแต่ให้เลือดมาเยอะครับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ความเร็ว สิบสามจุดหก น็อตก็ปานกลางความคล่องตัว ห้าจุดสอง ต่ำนะฮะเรดาร์ สิบสองจุดแปด เรดาร์ไกลมากแล้วก็โซน่า สองจุดสอง แหล่งข้อมูล สี่ร้อยแปดสิบ เยอะมากนะครับแหล่งข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นการเล่น Queen Elizabeth คือคุณห้ามเอาเครื่องบินไปจมหรือว่าโดรนไปจมเด็ดขาดถ้าคุณทำได้ทีมชนะครับโอเคอันนี้ก็คือเรือเงินทั้งหมดที่ใช้ดอลลาร์ซื้อนะครับเรามาดูเรือลำสุดท้ายครับเป็นเรือทอง ไอ ที คาวัวหรือว่าอิตาเลียคาวัวนะครับอ่ะโอเคอาวุธที่ให้มาเป็นจรวดนะจรวดด้านข้างเรือโอ้เป็นไงฮะหนึ่งชุดปืนคอคัดดีนี่ติดมาเลยนะจริงๆถ้าซื้อแล้วนะครับก็ยิงเครื่องบินได้ยิงเรือได้นะอันนี้ล็อกอัตโนมัติด้วยเสร็จแล้วก็เป็นเครื่องบินจู่โจมอีกหนึ่งลำเครื่องบินขับไล่อีกหนึ่งลำเฮลิคอปเตอร์อีกหนึ่งชุด autogun สองกระบอกด้านข้างเรือแล้วก็ เอ เอ สามป้อมถามว่าคาวัวดียังไงก็สุดยอดไปเลยครับสำหรับเลือดลำนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดห มื่นแปดพันห้าร้อย ความเร็วอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า ความคล่องตัวอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด เลี้ยวง่ายมาก เร็วปานกลางเลี้ยวง่ายเลือดเยอะ เรดาร์ สิบเอ็ดจุดสอง ไม่ตาบอด โซน่า สองจุดสอง โอเคไกลฮะ แหล่งข้อมูลอยู่ที่ สามร้อย ก็เราเล่นจากเครื่องบินจู่โจมมา สามร้อย ก็เยอะแล้วนะ แล้วก็มาดูกันครับว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ถ้าซื้อด้วยเงินเนี่ยครับ มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันบวกในเรื่องของดอลลาร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาลำนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ทองนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็สามารถไปตำได้เลยถ้าเก็บทองถึงแล้วนะฮะ ก็ทั้งหมดเป็นเรือที่ผมรีวิวไปเพื่อนๆ คิดว่าลำไหนดีฮะ ถ้ายังไม่รู้ว่าลำไหนดี เดี๋ยวเราไปวาง rank กันว่าลำไหนดีสำหรับพี่บอลนะครับ สำหรับพี่มันเป็นความคิดเห็นพี่อย่างเดียวนะฮะใครจะไปตรัสรู้หรือว่าไปวิจัยหรือไปทำอะไรเพิ่มก็แล้วแต่ได้เลยนะฮะ แต่อันนี้คือความคิดเห็นของพี่บอลครับ ไปดูการวาง rank กันครับ ไปกัน โอเค นี่ก็เป็น tier list ที่พี่บอลวางเอาไว้ลงเอาไว้นะฮะสำหรับผมแล้วผมมองว่าเรือ tier สองนะฮะที่ที่ดีที่สุดในตอนนี้เนี่ยนะน่าจะเป็น ไอ ที อิตาลีคาวัวเพราะว่าใช้ทองซื้อนะ แล้วก็มีปืน main gun แล้วก็มีจรวดด้วย แล้วก็มีเครื่องบินจู่โจมด้วยนะฮะลำที่สองลองมานะฮะใน rank S เนี่ยผมให้เป็นทาง Queen Elizabeth นะครับเพราะจู่โจมได้ทั้ง missile แล้วก็โดรนนะฮะในระยะไกล ผมมองว่ามันดีเลยและเลือดเยอะด้วยคล่องตัวด้วยนะครับ เอส เอส เป็นอิตาลีคาวัว S เป็นอังกฤษนะฮะแล้วต่อมาเป็น rank A นะครับอเนกประสงค์คือมีแม่งทุกอย่างเลยอาวุธนะแทบจะเป็น rank S อยู่แล้วครับติดที่ว่ามันบางมากมันเลือดแค่แสนสี่เก้าเองสำหรับเรือ ซี เอ็น Type ศูนย์เจ็ดห้า นะเป็น rank rank A ไปนะครับแล้วก็ rank B จะมีอยู่สองลำนะฮะที่ผมมองว่ามันสามันระดับปานกลางถึงล่างเนาะก็เป็น uss Nimitz กับอุยานอฟนะฮะเพราะว่าอุยานอฟเนี่ยมันเป็นเป้านิ่งเกินไปในการถูกโจมตีอยู่แล้วถ้าใครเคยเล่นเนี่ยจะรู้ว่ามันแทบหลบเรือดำน้ำไม่ได้เลยที่จะเจอเคิร์ดเนี่ยหรือว่าเจอซีวูฟมาเนี่ยตายกับตายฮะนะหรือหรือเจอเจ้าเรือดำน้ำที่มันดำน้ำได้ตลอดไปตอร์ปิโดเนี่ยตายแต่ตายอย่างเดียวนะฮะสองลำนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับมอบใช้คำว่ามอบนะถึงอุยานอฟจะมีปืนยิงระเบิดแต่ก็มอบอยู่ดีครับเพราะเรือมันช้าถ้าเขามามุดใต้ใต้ตีนเมื่อไหร่จบจบผมบอกเลยยังไงก็ตาย <laughs> โอเคสำหรับต่อมา rank F เลย rank F ผมให้เป็นซานตงครับทำไมพี่ให้ซานตงเป็น rank F อ่ะเพราะว่าซานตงสอบตกในเรื่องของความอ่าความที่มันมี เอ เอ สิบป้อมมาจริงนะฮะแต่เครื่องบินจู่โจมไม่ให้มามาชุดเดียวแล้วก็ปืนระเบิดสองกระบอกผมเล่นผมเป็นผู้เล่นซานตงมาโดยตรงตั้งแต่สมัยแรกๆนะครับผมบอกเลยว่าซานตงเนี่ยเป็นอะไรที่น่าอึดอัดใจมากเวลาเล่นเขาง่ายๆมันรอดยากครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงรอดยากขนาดมีปืนระเบิดสองกระบอกนะแต่เมื่อยิงปืนระเบิดหมดเมื่อไหร่เนี่ยความชิบหายบังเกิดนะฮะลำนี้ บังเกิดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเล่นลำนี้ก็ลองคิดพิจารณาดีๆแล้วกันนะโอเคก็สรุปกันไปสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งหมดนะฮะที่ที่มีในเกมนี้ใน tier สองเนาะก็รอลุ้นกันไปว่าเขาจะเอาเรืออินเดียเข้ามาเมื่อไหร่แล้วกันนะครับเนาะมันเป็นเรืออินเดียหรือเรือฝรั่งเศสที่จะเข้า tier สองเมื่อไหร่อีกทีนึงโอเควันนี้ก็จบขอจบการรีวิวไปเท่านี้นะครับใครชอบ ไอ ที คาวัวเหมือนผมเห เมนต์ด้านใต้หรือว่าใครมีข้อดีข้อเสียยังไง อยากจะเปรียบเทียบเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะฮะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความคิดเห็นของผมคนเดียว อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน แต่ก็อยากมาแชร์ให้ฟังครับ แล้วก็เด็กใหม่จะซื้อเรือลำไหนเงินต้องถึง พอถึงเสร็จแล้วก็มาคิดดูอีกทีว่าลำไหนมันดีนะครับ ก็เอาความคิดเห็นของพี่บอลไปตัดสินใจได้เลย ไปแล้วทุกคนโชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ